คือมันมีทางแยกเยอะมากที่นี่ เขาจะทำเป็นวงๆอย่างนี้ครับ <laughs> นี่ก็เป็นวงนะนี่ <laughs> ก็จะมีช่องออกกี่ช่อง 1 2 3 4 ช่อง วงๆอย่างนี้ ถ้าไปฝั่งนี้ ก็จะไป ลานสเก็ต เขาก็จะมีซอยเล็กๆอย่างเงี้ย เป็นวงๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็วุ่นสับสนเลย วงมีอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ดูง่าย เป็นวงๆเนี่ย มาตรงนี้นี่ <laughs> มีวงอยู่ตรงกลางนั้นด้วย เอา มีวงอยู่ตรงกลาง ตรงนู้น รู้สึกได้ถึงใยแมงมุมนะ <laughs> แสดงว่า คนมาวิ่งข้างนอกกันเยอะ แล้วตรงที่เราผ่านมาเมื่อกี้ไม่มี มีวงตรงกลาง แล้ว ยังมีซอยเล็กตัดอีก อู้ ที่นี่ทำซอยเยอะมากครับ ถ้าคน มาออกกำลังก็คงใช้ข้างนอกอ้อมๆกัน แล้วก็ ใช้วิธีมองไปข้างในเอา คงวิ่งรอบนอกสุดอ่ะ งั้นไปดูในวงกันดีกว่า ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าแต่ละวงก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คของในการ ทำกิจกรรมได้ แล้วก็ ยังสามารถที่ ถ้ามีไฟนะ เอาดนตรีกิจกรรมเวทีวางไว้ตรงกลางอย่างเงี้ย แล้วก็ทำเป็นลาน ดนตรีครับ ตรงนี้ก็มีอีกวงหนึ่ง คือจะว่าไปเลนอย่างนี้ดีนะฮะคือ เลนที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยเป็นเลนวิ่งก็คือปลอดภัยจริงๆคือไม่มีรถมาปนเลย นะครับส่วนจักรยานก็ให้ปั่นข้างนอกกับมอเตอร์ไซค์ แต่นี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแยกว่าข้างในนี้จักรยานปั่นได้ไหมแต่ขออนุญาตถ่ายก่อน นะครับ เพราะว่า ถ้าอีกหน่อยเขาไม่ให้ปั่นก็คงไม่ได้ถ่ายเก็บอย่างนี้แบบไวๆอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ยังงงๆอยู่ฮะทำเป็นบล็อกสี่เหลี่ยม อย่างนี้นะ ไม่รู้เพื่ออะไรนะเป็น กราฟิกเล็กๆนะโซนนี้อยู่หน่อยหนึ่ง ทางฝั่งใกล้ๆโซนห้องน้ำครับ เราไปดูวงฝั่งนี้ ฝั่งทางด้านทิศเหนือ ทิศเหนือมีวงใหญ่อยู่นี่วงหนึ่งนะเป็นวงยูเทิร์นนะครับวิ่งวนเป็นวงกลมอย่างนี้ก็ได้ นะครับ บรรยากาศเขา ทำใหม่นะสะอาดสะอ้านดีดูปลอดภัยดีแล้ว มันดูโอเคอะ <laughs> มองเห็นกันได้ทั่ว ทั้งสนามครับ สิ่งข้อดีของเมือง เชียงรายคือเขาพยายามทำให้เห็นอย่างเงี้ย การออกแบบนะ โล่งๆมองทะลุหากันได้ ดูปลอดภัยดีฮะอย่างเงี้ย ที่ยังงงๆคือ <laughs> ตัวบล็อกนี่เราจะครบรอบแล้วนะครับ ที่เรางงๆคือบล็อกสี่เหลี่ยมนี่แหละ เขาไว้ ใช้ทำอะไรเนาะ ขอดูกันนะ คิดไม่ออกอะ <laughs> ทำเป็นบล็อกเล็กๆสี่เหลี่ยมเนี่ยนะเราเป็นมุม เลี้ยว90องศา อันนี้คิดไม่ออกจริงๆว่าเขาทำไว้ ถ้าจะให้มองเหรอครับ ดีที่สุดนะเท่าที่คิดได้คือ ทำเป็น ที่ขายของ ถ้ามีงบมาเพิ่มนะ ทำเป็นอาคาร ชุด แล้วมาวาง โซนนี้ทีนี้ถามว่าเขาจะบังสายตาไหมเวลาเมื่อกี้เราชมว่า มันมองทะลุกันได้หมด น่าสนใจน่าสนใจ แล้วกลับมาถึงจุดแรกที่เราถ่ายกันนะ อู้ดูบนเนิน ดน ถ้ำพระนู่นนะสวยดี บริเวณตรงสี่เหลี่ยมนี้อยู่ตรงกลางๆเลยนะครับถ้าทำเป็นอาคารก็จะ มองไม่เห็นกันนะโดยที่อาคารตรงนี้จะ บังแยกสายตาออกจากทั้งสองฝั่งเลย เอาแล้วนะเขาปรับปรุงสวนสาธารณะใหม่ครับเราเรียกที่นี่ว่าหาดเชียงรายนะครับ